ผมเชื่อเสมอว่านักยิงปลาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องการออกหมายเพื่อชมธรรมชาติและพักผ่อนสมอง ส่วนปลาที่ได้ก็คือกำไรเพื่อนำกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ครอบครัว และได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัวครับผม
ว่าไงครับนิว
อะไรไม่รู้พี่ตัวเบลอเลยพี่ พี่อะไรก็ไม่รู้ตัวเบลอเลย
โอ้ยเฮีย นี่ ปลานิลใหญ่
พี่มันคืออะไรเนี่ยพี่
ปลานิลใหญ่
มันคืออะไร
ปลานิลใหญ่นิว โอ้ตาถลน อุ้ยนิวทำไมปลาตามันถลนเนี่ย
พี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยพี่ตา ไอตัว
โอ้
โอ้ย
ย
แหม นี่ครับปลานี่
หวานเจี๊ยบ
พี่มาฝ่ามือยังใหญ่
โอ้ยตาถลนเลยโดนลูกดอกเจ้านิวไป
ยังใหญ่แล้วพี่
มันใหญ่ไง
หืม
โอเคครับหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ